สมาธิคืออะไร ถ้ายังไม่รู้จักว่าสมาธิคืออะไร แล้วจะทำในสิ่งที่ไม่รู้หรือ ซึ่งสมาธิคือเอกัคคตาเจตสิก ซึ่งเป็นสภาพที่ตั้งมั่น ถ้าเป็นอกุศลก็ตั้งมั่นไม่ดี เป็นมิจฉาสมาธิ ถ้าเป็นกุศลก็ตั้งมั่นดี เป็นสัมมาสมาธิ จากการสนทนาธรรมที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลนครนนทบุรี ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ก็ชื่อกฤษณาครับ ถามว่าเวลาที่จะมีสมาธิอะครับ จะต้องมีสมาธิตอนที่ต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
รู้จักสมาธิหรือยังคะ
ไม่รู้ครับ
แล้วพูดถึงอะไร
พูดถึงเวลานั่งสมาธิครับ
นั่นสิคะก็ไม่รู้จักสมาธิแล้วพูดถึงอะไร พูดถึงอะไรก็ไม่รู้ ก่อนอื่นต้องรู้ทุกคำที่พูดค่ะ ทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปัญญา รู้ได้เข้าใจได้ แต่ต้องฟังว่าพระองค์ตรัสว่าอย่างไร พระองค์ตรัสให้เข้าใจ สมาธิคืออะไร มีจริงหรือเปล่า แล้วใครบอกให้พูดเรื่องสมาธิ เอามาจากไหน คิดเองหรือเปล่าคะ เกิดมาได้ยินคำว่าสมาธิเลยหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
แล้วได้ยินคำนี้จากไหน
ก็ได้ยินจากที่เคยได้ยินนะครับ
จากเคยได้ยิน จากที่เคยได้ยินเขาว่าสมาธิคืออะไรคะ ที่เคยได้ยิน
ไม่รู้
หรือว่าไม่รู้ว่าสมาธิคืออะไรแต่ให้ทำสมาธิ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าสมาธิคืออะไรแต่ให้ทำสมาธิหรือเปล่าคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะให้ทำสิ่งที่ไม่รู้ ทำทำไมในเมื่อไม่รู้ เป็นประโยชน์ไหมคะ ทำไปก็ไม่รู้ เพราะทำอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆ แล้วจะมีประโยชน์ไหม ก่อนอื่นได้ยินคำไหน อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งทำ อย่าเพิ่งตาม แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าคืออะไร อยากทราบไหมคะ สมาธิคืออะไร
อยากครับ
ขอเชิญคุณอนบค่ะ
สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตใจนี่แหละ ซึ่งตั้งมั่นที่ไม่ดีก็มี ตั้งมั่นที่ดีก็มี อย่างพวกโจรที่เขามีสมาธิในการงัดแงะ วางแผนอย่างรอบคอบเนี่ยฮะ เขามีความตั้งมั่นในการกระทำเขาไหมครับ แต่การตั้งมั่นอย่างนั้นดีไหมฮะ
ไม่ดีครับ
ไม่ดี สมาธิอย่างนั้นจึงเป็นอกุศลสมาธิ หรือพูดง่ายๆว่าตั้งมั่นไม่ดี ส่วนความตั้งมั่นที่ดีคือความตั้งมั่นในทางกุศล จริงๆตอนนี้ขณะที่มีความดีของจิต เช่นมีความกตัญญูกับคุณแม่นะครับ มีความช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรืออะไร ขณะนั้นน่ะจิตดีไหมฮะ
ดีครับ
ดีครับ จิตตอนนั้นมีสมาธิไหมฮะ
มีครับ
มีแต่สั้นๆ เพราะเดี๋ยวก็ไปวิ่งเล่นแล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยมีกับทุกจิตทุกขณะเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าสมาธินั้นอาจจะสั้น สมาธิที่ไม่ดีแต่มียาวๆแล้วมีสมาธิตั้งมั่นนานๆเลย แต่สมาธินั้นไม่ดี นะฮะ เป็นอกุศล กับมีสมาธิที่เป็นกุศลนิดหน่อย แต่เป็นสิ่งที่ดีอะไรดีกว่า สมาธิดีสั้นๆ แต่เป็นสมาธิที่ดี กับสมาธิยาวๆ แล้วเป็นสมาธิที่เป็นอกุศล แบบสั้นหรือแบบยาวดีกว่า
สมาธิที่ดีแบบสั้นๆครับ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นขณะที่หนูกำลังเข้าใจขณะนี้ ขณะที่หนูกำลังมีความเข้าใจเรื่องสมาธิเนี่ยถูกต้อง ขณะนั้นมีสมาธิเกิดอยู่แล้วขณะนี้สั้นๆ แต่ถ้าหนูไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ให้หนูไปนั่งทำสมาธิโดยที่หนูไม่เข้าใจอะไรเลย จะเป็นสมาธิ ที่ดีได้ไหม ถ้าไม่มีความเข้าใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นความเข้าใจ จากการฟังการศึกษาธรรมะเนี่ยเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้มีความตั้งมั่นที่ดีเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็เขาให้ทำอะไรเราก็ไปทำ ความอยากดีไม่ดีครับ ความไม่รู้ ความเข้าใจผิดดีไหมครับ
ไม่ดีครับ
ไม่ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะไม่เข้าใจผิดก็เมื่อศึกษาเราค่อยๆเข้าใจขึ้นครับ
ก็คิดว่าต้องขอบคุณไม่ว่าคำถามใดๆทั้งสิ้นเพราะเหตุว่าจะทำให้เราได้ยินได้ฟังสิ่งซึ่งอีกแบบหนึ่งซึ่งยังไม่เคยฟังขอถามผู้ใหญ่ด้วย ถ้าไม่รู้จักธรรมะจะรู้จักสมาธิไหมเคยได้ยินคำว่าธรรมะไหมคะ
เคยได้ยินครับ
เคยนะคะแล้วก็อาจจะ เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้แต่ณวันนี้เนี่ยที่ฟังเนี่ยธรรมะคืออะไร ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจสมาธิเราจะไม่พูดทุกอย่างเผินเพราะทุกเรื่องเนี่ยรู้สึกว่า พอพูดถึงสมาธิเนี่ยทุกคนสนใจเลยไม่ได้สนใจธรรมะเท่ากับสมาธิไม่ทราบว่าเพราะอะไรเพราะได้ยินคำที่ไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักจริงๆแต่พอได้ยินคำว่าธรรมะเหมือนรู้จักแล้วแต่ความจริงไม่รู้จักธรรมะเพราะว่าประมาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ฟังคำของพระองค์อย่างละเอียดที่จะรู้ว่าคำใดเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่ละคำทีละคำถ้าไม่รู้จักธรรมะจะรู้จักสมาธิไหม
ไม่ครับ
ไม่เพราะฉะนั้นต้องรู้จักก่อนธรรมะคืออะไรคะเข้าใจว่าได้ฟังเมื่อกี้นี้ลองคิดทบทวนซิว่า วัยอย่างนี้ได้ฟังอย่างนี้พอที่จะเข้าใจได้แค่ไหน ธรรมะมีจริงๆไหมคะ
มีครับ
มีจริงๆเดี๋ยวนี้มีธรรมะไหมคะ
มีครับ
บอกได้เลยว่าอะไรเป็นธรรมะ มีสมาธิไหมเดี๋ยวนี้
มีครับ
ถูกต้อง แต่ว่ายังไม่ได้เข้าใจละเอียดแค่ถูกจะรู้ได้เลยว่าถูกจริงๆเนี่ยไม่เหมือนที่คนอื่นคิด ไม่เหมือนที่ใครๆคิดเลย ขณะที่กำลังได้ยิน กำลังได้ยินใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นครับ
เป็นมีสมาธิไหมขณะได้ยิน
มีครับ
เก่งแต่ก็ยังไม่รู้ว่าสมาธิคืออะไร แค่ตอบได้จากการได้ฟังไม่นานแต่ถ้าจะรู้ความจริงก็คือว่าเพียงแค่กระทบนิดเดียวแค่แข็งปรากฏจิตที่รู้แข็งได้เพราะมีเอกคตาเจตสิกเกิดร่วมด้วยสภาพของเจตสิกนี้ชื่อยาวเป็นภาษาบาลียังไม่ต้องจำฟังไว้เท่านั้นเองว่าเอกะคือหนึ่งเอกคตาเจตสิกเป็นสภาพของธรรมะที่ไม่ใช่จิตแต่ต้องเกิดกับจิตทุกประเภทเจตสิกนี้เกิดกับจิตทุกประเภท
ครับ
แสดงว่าไม่ว่าขณะเห็นขณะใดก็ตามที่ไหนก็ตามที่มีจิตขณะนั้นต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยและเอกคตาเจตสิกเกิดกับจิตทุกประเภทขอให้รู้ความลึกซึ้งแค่แตะแข็ง ทำไมไม่รู้อย่างอื่น ทำไมไม่ใช่เสียงทำไมไม่ใช่กลิ่นเพราะว่าขณะนั้นเอกคตาเจตสิกตั้งมั่นที่แข็งจิตที่เกิดกับเอกคตาเจตสิกนั้นจึงรู้เฉพาะแข็งอย่างเดียวนี่เป็นเหตุที่จิตหนึ่งเกิดขึ้นรู้อารมณ์หนึ่ง รู้หลายๆอารมณ์ไม่ได้เพราะเหตุว่าจิตหนึ่งขณะเป็นสภาพรู้ และไม่ใช่รู้อย่างธรรมดารู้แจ้งในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏฟ้ากับน้ำเกือบจะเป็นสีเดียวกันแต่จิตก็สามารถที่จะรู้ว่าฟ้าเป็นฟ้าน้ำเป็นน้ำทองแท้กับทองเทียมใครดูออกบ้างคะ หยกมีตั้งหลายชนิดแม้พ่อค้าผู้ชำนาญหยกยังผิดได้ แต่จิตไม่ผิดเพราะเหตุว่าจิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งไม่ใช่รู้ชื่อแต่แล้วแต่ว่าจิตนั้นรู้อะไรถ้าเป็นจิตที่รู้ทางตาเห็นแจ้งว่าสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเสียงทางหูรู้เฉพาะเสียงนี้เสียงที่กำลังปรากฏและยังจำซึ่งเป็นเจตสิกอีกประเภทหนึ่งซึ่งเกิดกับจิตไม่ใช่จิตเพราะฉะนั้นเสียงใครเนี่ยพอได้ยินรู้เลยใช่ไหมคะแค่โทรศัพท์ได้ยินเสียงไม่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าใครนี่ก็คือจิตรู้เสียงทีละหนึ่งชัดเจนแล้วก็ยังมีสภาพจำซึ่งไม่ใช่เจตสิกที่เป็นเอกคตาเจตสิกที่ตั้งมั่นนี่คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่เราจะเข้าใจแท้จริงในคำว่าสมาธิจะต้องรู้ซะก่อนว่าเป็นจริง แล้วก็เป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่จิตแต่เป็นสภาพรู้เป็นนามธรรมแต่นามธรรมที่เป็นเจตสิกมีหลากหลายมากถึงห้าสิบสองประเภทบางชนิดก็เกิดกับจิตประเภทนั้นบางชนิดก็เกิดกับจิตประเภทนี้แต่สำหรับเอกคตาเจตสิกเกิดกับจิตทุกขณะทำให้จิตตั้งมั่นคือรู้เฉพาะอารมณ์เดียวที่เอกคตาเจตสิกเกิดกับจิตและรู้อารมณ์นั้นพร้อมกันไม่ว่าจะเห็นเหมือนไม่เป็นสมาธิใช่ไหมคะแค่เห็นนิดเดียวแค่ได้ยินนิดเดียวหมดละเหมือนไม่มีสมาธิเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าจิตเกิดดับสืบต่อเร็วมากและเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆเช่นขณะนี้เหมือนเห็นกับได้ยินและคิดนึกพร้อมกันหมดเลยแต่ความจริงต้องทีละหนึ่งเพราะฉะนั้นเอกคตาเจตสิกที่เกิดกับจิตเห็นมีสิ่งที่ปรากฏเพราะว่าเอกคตาเจตสิกตั้งมั่นถ้าจิตตั้งมั่นที่อารมณ์เดียวบ่อยๆนานๆลักษณะสภาพของความตั้งมั่นก็ปรากฏที่ใช้คำว่าสมาธิคำว่าสมาธิเป็นคำจริงแต่ต้องมีสภาพธรรมะว่าได้แก่สภาพธรรมะอะไรไม่ใช่จิตแต่เป็นเจตสิกเจตสิกประเภทไหนเจตสิกซึ่งต้องเกิดกับจิตทุกขณะเมื่อจิตเป็นสภาพที่มีเอกคตาเจตสิกเกิดด้วยแต่ละหนึ่งขณะจิตจึงรู้เพียงสิ่งเดียวตลอดแต่ถ้าซ้ำกันซ้ำกันบ่อยๆลักษณะที่ตั้งมั่นในอารมณ์นั้นก็ปรากฏก็ใช้อีกคำหนึ่งว่าสมาธิแต่ว่ามีทั้งอกุศลและกุศลเพราะอะไรเพราะว่าเอกคตาเจตสิกเกิดกับจิตทุกประเภทเมื่อเกิดกับจิตประเภทไหนก็เป็นประเภทนั้นถ้าเกิดกับกุศลก็เป็นกุศลถ้าเกิดกับอกุศลก็เป็นอกุศลด้วยเหตุนี้หนทางหรือข้อประพฤติปฏิบัติการปฏิบัติอย่างหนึ่งใดที่เป็นการทำสมาธิแต่ไม่มีปัญญาความรู้ความเข้าใจในสภาพธรรมะตามสมควรแก่ระดับขั้นของสมาธินั้นสมาธินั้นเป็นมิจฉาสมาธิทั้งหมดหมายความว่าเป็นอกุศลแล้วเราจะไปนั่งทำสมาธิที่เป็นอกุศลกันหรือเราไม่มีความเข้าใจอะไรเลยกุศลขณะใดเกิดขึ้นแม้ขณะที่กำลังฟังธรรมะเดี๋ยวนี้เป็นกุศลสมาธิดีกว่าไหมดีกว่าจะไปนั่งเฉยๆแล้วไม่รู้อะไรเลยบอกให้นั่งก็นั่งบอกให้จ้องก็จ้องแล้วไม่มีความเข้าใจอะไรเลยนั่นไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนั้นขณะนั้นไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อเมื่อได้ฟังแต่ละคำแล้วก็เข้าใจคำนั้นขึ้น ลึกซึ้งขึ้นจนสามารถที่จะรู้ว่าสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเป็นความจริงคือถ้าไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีแต่เมื่อมีก็ชั่วคราวที่แสนสั้นเกินกว่าที่ใครจะประมาณได้ว่าสั้นแค่ไหนแล้วดับไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยเราติดข้องในสิ่งที่ไม่มีเพราะจากไม่มีก็มีชั่วนิดเดียวแล้วก็หมดไปแล้วก็ไม่เหลือเลยฟังไว้ฟังไว้เพราะเหตุว่าปัญญาที่ได้ยินคำนี้ยังไม่ถึงระดับที่จะละความติดข้องในความไม่ใช่เราที่ได้ยิน หรือว่าไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงที่ปรากฏเป็นสิ่งซึ่งค่อยๆฟังค่อยๆเข้าใจเริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถ้าไม่ฟังคำของพระองค์เลยมืดสนิทมีแต่พระพุทธรูปซึ่งไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและถ้าได้ฟังคำอื่นก็ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแต่พอได้ยินคำซึ่งเป็นคำจริงมีจริงขณะนี้ค่อยๆเข้าใจขึ้นเริ่มเห็นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แสนไกล คำว่าอุบาสกอุบาสิกาภาษาบาลีก็เป็นอุปาสกะอุปาสิกาความหมายก็คือว่าผู้นั่งใกล้พระธรรมผู้นั่งใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งใกล้พระรัตนตรัยถ้าอยู่ไกลก็ไม่ได้ยินได้ฟังอะไรเลยทั้งสิ้นต่อเมื่อใดเข้าใกล้เข้าใกล้ขึ้นจึงจะเห็นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่พระองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ชาวเมืองสาวัตถีชาวเมืองเวสาลีพระนครราชคฤห์ผู้คนทั้งหลายที่ไม่ได้ฟังพระธรรมเลยแม้พระองค์เสด็จบิณฑบาตก็ไม่รู้ว่านั่นคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าใจหรือยังคะ
ครับ
ทวนได้ไหมคะขอถาม
ครับ
เดี๋ยวนี้มีธรรมะไหม
มีครับ
อะไรเป็นธรรมะอะไรที่มีจริงๆเดี๋ยวนี้คะเป็นธรรมะทั้งหมดเลยและเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้าง ทีละหนึ่ง
ผมเห็นพวงมาลัยครับที่โต๊ะครับ
ค่ะผมเห็นพวงมาลัยที่โต๊ะเป็นคำตอบที่ชัดเจนตรงแต่เห็นไม่ใช่พวงมาลัยใช่ไหม เห็นเป็นธาตุรู้สภาพรู้ คนตายไม่เห็นพวงมาลัยเพราะไม่มีธาตุรู้คือไม่มีจิต แต่จิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ตอนหลับสนิทไม่ฝันก็ยังต้องมีจิตดำรงภพชาติเกิดดับสืบต่อกรรมยังไม่ทำให้สิ้นความเป็นบุคคลนั้นแต่อารมณ์ไม่ปรากฏเพราะไม่ใช่อารมณ์ของโลกนี้ถ้าเป็นอารมณ์ของโลกนี้ต้องอาศัยตาเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา หูได้ยินเสียง ได้กลิ่นขณะนั้นก็เป็นจิตที่อาศัยจมูกลิ้มรสเอาอะไรใส่ปากแล้วก็มีชิวหาคือลิ้นที่เราเรียกรวมแต่ความจริงก็เป็นรูปที่สามารถกระทบกับรสพอรู้รสเมื่อไหร่รู้ไม่ใช่รสรสเป็นอารมณ์ของจิตที่รู้รสเดี๋ยวนี้เห็นเร็วมากเลยเกิดดับสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เกิดดับใครรู้แม้แต่รูปไม่ว่าจะแข็งหรือเสียงหรือกลิ่นหรือเห็นหรือสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้รูปธรรมทั้งหมดดับช้ากว่าจิตจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะรูปรูปหนึ่งดับเห็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้แล้วคิดเพราะจำรูปร่างสันฐานจึงเข้าใจทันทีว่าเห็นพวงมาลัยคนละขณะแล้ว เห็นลืมตาและหลับตาเร็วๆจะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ใช่ไหมคะถ้าเร็วมากไม่รู้เลยแต่ถ้าช้าหน่อยก็พอจะหลับหลับลืมๆก็รู้ว่าเห็นพวงมาลัยใช่ไหมคะเป็นความจริงทุกอย่างต่อไปนี้เข้าใจหนึ่งขณะที่ย่อยที่สุดละเอียดที่สุดเล็กที่สุดไม่ปะปนกันว่าเห็นไม่ใช่เห็นพวงมาลัย เห็นสิ่งที่กระทบตาได้พวงมาลัยกระทบตาไม่ได้แข็งกระทบตาไม่ได้เย็นกระทบตาไม่ได้อ่อนกระทบตาไม่ได้แต่ที่เย็นที่ร้อนที่อ่อนที่แข็งมีสิ่งหนึ่งคือวรรณะหรือสีสันวรรณะที่กระทบตาได้ปรากฏเป็นสีต่างๆตามส่วนสัตว์ของการผสมของธาตุดินน้ำไฟลมซึ่งเพียงแค่นั้นยังปรากฏสีสันวรรณะต่างๆเมื่อกระทบตานี่คือความละเอียดอย่างยิ่งแม้แต่สีต่างๆอยู่ที่รูปต่างๆทำให้เกิดกลิ่นต่างๆรสต่างๆโดยที่ใครก็ไม่เคยคิดว่าละเอียดอย่างนี้ชั่วขณะอย่างนี้ว่าเห็นเพียงสิ่งที่ปรากฏดับไปก่อนและความจำรูปร่างสันฐานที่เหมือนปรากฏพร้อมกันทำให้เข้าใจว่าผมเห็นพวงมาลัย ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าจิตเกิดดับเร็วมากและจิตที่เห็นไม่ใช่จิตที่คิดสภาพที่จำก็มีจริงแต่ไม่ใช่จิตถ้าไม่จำก็จะไม่รู้ว่าเป็นอะไร มากเกินไปสำหรับหนูหรือเปล่าคะยาวไปมากไปหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
เปล่าเก่งมากเลยและถ้าฟังซ้ำๆจะยิ่งเข้าใจขึ้น ถ้าถามว่าอะไรล่ะคะที่จะทำให้เข้าใจอะไรเป็นปัจจัย ก็คือการฟังคำซึ่งไม่เคยฟัง วันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดอะไร เราคิดเรื่องที่เรารู้บ่อยๆเราเห็นอะไรบ่อยๆเราชอบอะไรบ่อยๆเราฟังเรื่องอะไรบ่อยๆเราก็คิดแต่เรื่องนั้นใช่ไหมคะคนที่ชอบดนตรีก็ไม่ชอบเย็บปักถักร้อยคนที่ชอบปลูกต้นไม้ก็ไม่ชอบทำกับข้าวคนที่ชอบทำกับข้าวเขาก็คิดแต่เรื่องหมูเห็ดเป็ดไก่ผักต่างๆเครื่องแกงต่างๆคนที่ชอบเพลงดนตรีก็คิดถึงเครื่องดนตรีต่างๆสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งคุ้นเคยก็ย่อมทำให้คิดถึงสิ่งนั้นการที่จะเข้าใจธรรมะขึ้นหนทางเดียวคือได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆครั้งแรกอาจจะรู้ว่ายากมากละเอียดมากลึกซึ้งมากแต่ผู้ที่ได้สะสมการฟังด้วยศรัทธาเห็นไหมคะคำว่าศรัทธามาแล้วต้องเป็นกุศลศรัทธาต้องไม่ใช่โลภะไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะเมื่อมีศรัทธาเห็นประโยชน์แล้วการฟังก็เพิ่มขึ้นความเข้าใจก็เพิ่มขึ้นมิฉะนั้นจะไม่มีผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลเพราะก่อนเป็นก็เหมือนคนธรรมดาอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นและอะไรที่มีจริงที่ไม่ใช่เห็นอีก
มีความคิดครับ
มีความคิดถูกต้องเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นครับ
เพราะอะไร เพราะคิดจริงๆจะบอกว่าไม่มีคิดได้ยังไงก็คิดแล้วอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่มีจริงสิ่งนั้นเป็นธรรมะแล้วคิดเป็นเห็นหรือเปล่าคะ
คิดไม่ใช่เห็นครับ
คิดเป็นได้ยินหรือเปล่า
เปล่าครับ
แสดงว่าธรรมะหลากหลายมากและจะมากกว่านี้อีกถ้าได้ฟังต่อไปแล้วก็เป็นความจริงในชีวิตประจำวันเริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือยังคะ
เริ่มแล้วครับ
เป็นพระพุทธรูปหรือเปล่า
เปล่าครับ
ถูกต้องพระพุทธรูปเป็นแต่เพียงเครื่องหมายให้ระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลากราบถึงแม้ว่าที่นั่นไม่มีพระพุทธรูปกราบได้ไหมแทบพระบาทที่ไหนก็ได้เมื่อระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงให้เห็นว่าถ้าฟังไม่ว่าจะเป็นวัยไหนขอให้ฟังเถอะค่ะฟังด้วยความศรัทธาด้วยการเห็นประโยชน์ว่าได้ฟังคำที่ไม่ใช่คำของคนอื่นเป็นคำจริงทุกคำแล้วก็มีจริงที่จะให้พิสูจน์ว่าคำที่ได้ฟังเป็นคำจริงมีจริงทุกกาลสมัยจะฟังต่อไปไหมคะถ้าคุณแม่ฟังด้วย
ยายผมดูทุกวันเลยครับในวิทยุ
เลยคะขออนุโมทนาค่ะฝากอนุโมทนาคุณยายด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับน้องกฤษณะครับนิดหนึ่งครับหลังจากที่ได้ฟัง ท่านอาจารย์แล้วก็อาจารย์นพได้สนทนานี่ครับพอได้ฟังแล้วจะไปทำสมาธิหรือว่าจะฟังพระธรรมต่อไปครับ
ได้ยินคำถามหรือยังคะ
พอ
ดีเลยครับ
ให้เวลาคิดตอบ
ฟังธรรมะครับ
ค่ะ ต้องมีเวลาคิดด้วย
ครับอนุโมทนาครับ
ค่ะยังไม่พอค่ะเพราะอะไร ทำไมไม่ทำสมาธิแต่จะฟังธรรมะเพราะอะไร
เพราะว่าฟังธรรมะแล้วก็จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะครับ
ค่ะจะเข้าใจขึ้นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะขึ้น
ครับ